สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดี มีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาสรุปประเด็นนี้ให้กับทายาทของผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนนะคะได้เสียชีวิตลง ทายาทก็เลยไปขอเบิกค่าทำศพ 50,000 บาทนะคะ จากประกันสังคมแต่เบิกไม่ได้นะคะ เนื่องจากไม่ได้จ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนดในสิทธิประโยชน์กรณีตายนะคะ ในกรณีนี้ทายาทจะขอเบิกเงินสมทบที่จ่ายคืนได้ไหม ซึ่งผู้ประกันตนท่านนี้ได้จ่ายในช่วงปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2566 ตามข้อมูลที่ได้ถามมานะคะ ซึ่งวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้ให้กับทายาทของผู้ประกันตนได้รับทราบนะคะสำหรับในเบื้องต้นเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ก็ต้องสมัครตั้งแต่อายุ 15 แล้วไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์นะคะ มีสัญชาติไทยในกรณีที่เป็นชนกลุ่มน้อย ก็มีเลขประจำตัวแรกเป็นเลข 0 หรือเลข 6 หรือเลข 7 นะคะ กรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะคะ ก็จะไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แม้กระทั่งข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือคนพิการที่ไม่สามารถรับรู้สิทธิ์ ก็ไม่สามารถสมัครได้นะคะ ทีนี้การจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตน ก็จะมีทางเลือกที่ 1 จ่าย 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งการจ่ายเงินสมทบก็จะมีสิทธิประโยชน์แตกต่างกันไปนะคะ การจะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนก็คือตายนะคะ ผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ ก็ได้เสียชีวิตลง แต่ขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีตายไม่ได้นะคะ กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 นะคะ ลาออกที่สำนักงานประกันสังคม อันนี้คือคุณสมบัติการจ่ายเงินสมทบ และการสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ต่อมาเราจะมาดูสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 จะมีอยู่ 5 สิทธิประโยชน์ด้วยกัน ซึ่งวันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบสิทธิประโยชน์กรณีตายให้ดูก่อนทั้งทางเลือกที่ 1 2 และ 3 นะคะสำหรับสิทธิประโยชน์กรณีตายในเงื่อนไขที่จะรับสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 2 หรือ 3 นะคะ เราจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 ใน 12 เดือน นั่นก็แสดงว่านับย้อนไป 1 ปี จะต้องจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย 6 เดือนถึงจะใช้สิทธิประโยชน์กรณีตายได้นะคะ แม้จะเคยส่งเงินสมทบมาแล้ว 36 เดือน 20 เดือน หรือแม้กระทั่ง 5 ปีมาแล้ว แต่ พอนับย้อนไปหลังจากเดือนที่เสียชีวิตย้อนไป 12 เดือน แต่ในช่วง 12 เดือนนี้จ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนนะคะ หรืออย่างน้อย 6 เดือนก็จะไม่สามารถใช้สิทธิประโยชน์กรณีตายได้นะคะ ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนด เพราะผู้ประกันตนมาตรา 40 กรณีที่ลืมหรือขาดส่งนะคะ ทางประกันสังคมก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ว่าคุณสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ยกเว้นไปลาออกหรือเสียชีวิตนะคะ ถึงจะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน แต่จะใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ได้ที่สำคัญดูที่เงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 และ 2 จะมีค่าทำศพ 25,000 บาท และก็เงินสงเคราะห์กรณีตายอีก 8,000 บาท หากจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 60 เดือนนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 จะมีค่าทำศพ 50,000 บาทนะคะ ทีนี้ในกรณีที่ ผู้ประกันตนนะคะ ไม่สามารถเบิกค่าทำศพ 50,000 บาทได้เนื่องจากไม่ได้จ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนด คือไม่น้อยกว่า 6 ใน 12 เดือนแล้ว กรณีที่จ่ายเงินสมทบไปแล้ว ในช่วงปี 2565 ถึง 2566 จะขอคืนเงินในส่วนตรงนั้นได้ไหมนะคะ เรามาดูคำว่าเงินคืนของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ เงินคืนจะได้ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้วหรือยังนะคะ สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วหรือยังนะคะ และก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 หรือ 3 หรือยัง ถ้าครบตามเงื่อนไขก็จะสามารถรับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าผู้ประกันตนท่านนี้อาจจะมีเงินบำเหน็จชราภาพสะสมไว้อยู่นะคะ ซึ่งก็สามารถขอคืนได้และจะขอคืนได้เต็มจำนวนไหมนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 ในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้ยังไม่ได้ลาออก และก็ยังไม่ได้ไปติดต่อขอรับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ อาจจะยังไม่ครบ 60 ปีหรือส่งต่อมาเรื่อยๆ ยังไม่ได้ไปติดต่อขอรับนะคะ ทีนี้จ่ายไป 300 จะได้เงินสะสมชราภาพหรือเงินบำเหน็จเท่าไหร่ก็คือ หากจากเงินที่จ่ายไปนะคะ ก็จะมีเงินสะสมอยู่ 150 บาทนะคะ และในกรณีผู้ประกันตนท่านนี้มีเงินออมก็สามารถเบิกเงินออมที่เราสะสมไว้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการจ่ายเงินสมทบนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 180 เดือน ก็จะมีเงินเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นเงินบำเหน็จชราภาพที่จะได้รับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 นะคะ ซึ่งพอเป็นตารางนะคะเงินบำเหน็จชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะ กรณีที่ส่งมาแล้ว 1 ปีก็จะมีเงินบำเหน็จชราภาพอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ซึ่งยังไม่รวมผลประโยชน์ตอบแทนรายปีที่รัฐสนับสนุนนะคะร้อยละ 2 ร้อยละ 3 ร้อยละ 4 ขึ้นอยู่กับประกาศในแต่ละปีนะคะ แล้วก็ถ้าส่งครบ 60 เดือนก็คือที่ 9,000 ส่งครบ 10 ปีคือ 18,000 บาท ส่งครบ 15 ปีเต็มหรือ 180 เดือนก็จะมีเงินเพิ่ม 10,000 บาท ก็จะได้รับประมาณ 37,000 บาทนะคะ ส่งครบ 20 ปีก็ 46,000 บาท ส่งครบ 25 ปีก็ 55,000 บาท ส่งครบ 30 ปีก็ 64,000 บาทนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะไม่ทราบนะคะว่ายอดเงินบำเหน็จชราภาพที่สะสมไว้ของผู้ประกันตนท่านนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของประกันสังคม หากต้องการตรวจสอบด้วยตนเองก่อนที่จะเข้าไปติดต่อนะคะ แต่ในเบื้องต้นต้องสมัครเป็นสมาชิกผู้ประกันตนให้เรียบร้อยนะคะพอสมัครเป็นสมาชิกผู้ประกันตนเราก็เข้าสู่ระบบนะคะ ซึ่งก็จะให้กรอกรหัสผู้ใช้งานก็คือเลขประจำตัวประชาชน แล้วก็รหัสผ่านตามที่เราตั้งไว้ จะได้รหัสผู้ใช้งานและรหัสผ่านเราต้องสมัครเป็นสมาชิกผู้ประกันตน ในระบบสมาชิกผู้ประกันตนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอได้รหัสผู้ใช้งานรหัสผ่านแล้วคลิกเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นจะขึ้นเมนูนะคะ ก็จะขึ้นชื่อสกุลเลขที่บัตรประชาชน สถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ แล้วก็เลื่อนมานะคะ เมนูที่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ การคำนวณเมนูที่ 6 การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นยอดเงินบำเหน็จชราภาพในแต่ละปีว่ามีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยอดรวมที่จะได้รับที่ทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับซึ่งก็จะแบ่งเป็นบิดามารดาสามีภรรยาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่ากันนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่เสียชีวิตก็อาจจะต้องนำใบมรณบัตรไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม ใกล้พื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นะคะ ดังนั้นจากประเด็นที่กล่าวถึงนะคะว่าทายาทเบิกค่าทำศพ 50,000 บาทจากประกันสังคมไม่ได้เนื่องจากไม่ได้จ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขทายาทขอเบิกเงินสมทบที่จ่ายคืนได้ไหม สรุปให้ดังนี้นะคะ ทายาทจะขอเบิกเงินที่จ่ายเงินสมทบคืนไม่ได้นะคะ แต่ทายาทขอเบิกเป็นเงินบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตนที่เสียชีวิตได้นะคะ หากผู้ประกันตนท่านนี้เคยจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 จ่ายเดือนละ 300 บาทจะมีเงินสะสมชราภาพหรือเงินบำเหน็จ 150 บาทในทุกเดือนที่จ่ายนะคะ จ่ายเงินสมทบจำนวนกี่เดือนก็นำไปคูณจำนวน 150 บาทก็จะได้ยอดเงินบำเหน็จชราภาพที่จะได้รับคืนนะคะ แต่อย่างไรผู้ประกันตนก็สามารถตรวจสอบด้วยตนเองนะคะ ผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมตามที่แนะนำหรือตรวจสอบยอดผ่าน สำนักงานประกันสังคมที่เราจะไปยื่นได้อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ